สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Carnatomy ช่วงโสภิรัชญาพามูค่ะ ไม่ว่าคนไทยหรือว่าคนจีนก็ต่างล้วนแล้วมีความเชื่อเรื่องของฮวงจุ้ยใช่ไหมล่ะคะ ว่าบ้านที่ดีเนี่ยก็จะต้องมีฮวงจุ้ยที่ดี เพื่อทำให้คนภายในบ้านเนี่ยอยู่แล้วดีมีความสุขใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าในด้านของรถเขาก็มีฮวงจุ้ยเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าถ้ารถดีเนี่ยก็จะสามารถส่งเสริมให้กับผู้ขับได้ วันนี้นะคะเราเลยจะมาดูเรื่องของฮวงจุ้ยภายในรถยนต์กันค่ะ ว่ารถที่ดีนั้นเนี่ยจะต้องมีฮวงจุ้ยอย่างไรบ้าง วันนี้เราจะมาปรับฮวงจุ้ยภายในรถยนต์กันแบบง่ายๆเลย คุณผู้ชมทำตามได้นะคะ จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
สีรถถูกโฉลก การเลือกสีรถให้ถูกโฉลก เป็นสิ่งแรกที่ควรคำนึงถึงในด้านฮวงจุ้ยก่อนการซื้อรถ ซึ่งสีที่ถูกโฉลกจะช่วยเสริมในด้านต่างๆ แก่เจ้าของรถ โดยการเลือกสีรถถูกโฉลก มักจะเลือกซื้อสีถูกโฉลกตามวันเกิดหรือปีเกิด แต่ถ้าใครใช้สีรถไม่ถูกโฉลก ก็แก้เคล็ดสีรถง่ายๆ ซึ่งโสภิรัชญาพามูไว้ให้แล้วทุกวันเกิด กดค้นหาคำว่าโสภิรัชญาพามูสีรถประจำวันเกิดค่ะ ทะเบียนรถ ความเชื่อเรื่องตัวเลขต้องเป็นมงคลแก่เจ้าของรถ เชื่อว่าจะทำให้มีโชคลาภ การเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ห้ามใช้ตัวเลขที่เป็นกาลกินี เพราะอาจทำให้การเดินทางติดขัด ไม่ราบรื่น ซึ่งทะเบียนรถในหลักฮวงจุ้ยที่มีเลข แปด จะหนุนเรื่องความร่ำรวย เลข หก ช่วยให้ชีวิตราบรื่น ส่วนเลข ศูนย์ มักจะทำให้ขับรถหลงทาง เป็นต้น ไฟรถส่องสว่าง การที่ไฟรถสว่างไสวจะทำให้มองเห็นเส้นทางไปยังจุดหมายได้อย่างปลอดภัย ตามหลักฮวงจุ้ยเชื่อว่า การที่ไฟรถสว่างอยู่ในลักษณะสมบูรณ์ไม่แตกร้าว จะช่วยเสริมให้มีสติปัญญา มองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจน ทั้งจุดหมายปลายทางและการแก้ไขปัญหาก็จะพบทางออก กระจกรถสมบูรณ์ เชื่อกันว่าหากกระจกอยู่ในสภาพที่แตกร้าวหรือชำรุด จะทำให้เกิดปัญหาทั้งต่อตัวผู้ขับและคนรอบข้าง ควรรีบเปลี่ยนโดยเร็วเพื่อความปลอดภัยและชัดเจนในการเดินทาง แตรรถ รถที่มีแตรเสียงดัง หมายถึงชื่อเสียง ทำให้ผู้คนนับหน้าถือตา ผู้คนพูดถึงในทิศทางที่ดี หากแตรรถเสียงแตกหรือปุ่มพัง ควรรีบนำไปซ่อม เพราะถ้าแตรพัง นอกจากจะทำให้ไม่สามารถส่งสัญญาณไปยังรถคันอื่นได้แล้ว อาจหมายถึงกำลังมีคนพูดถึงในทางที่ไม่ดี แต่ก็ไม่ควรบีบแรงจนเกินไป เพราะอาจทำให้ผู้ขับรถคันอื่นตกใจ หรืออารมณ์ไม่ดีได้ กลิ่นหอมในรถยนต์ กลิ่นมีผลต่อฮวงจุ้ยทั้งในบ้านและในรถ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรละเลย รถควรมีกลิ่นหอมหรือกลิ่นสะอาด ไม่ควรมีกลิ่นเหม็นอับ หรือกลิ่นจากสิ่งสกปรก รวมถึงกลิ่นจากอาหาร หรือขยะที่ส่งกลิ่นไม่พึงประสงค์ เพราะนอกจากจะทำให้รถไม่น่าเข้าไปนั่งแล้ว ยังส่งผลเสียต่อสุขภาพผู้ขับและรถด้วย สิ่งของมงคลในรถ การนำวัตถุมงคลติดไว้ในรถ ก็สามารถเสริมฮวงจุ้ยในรถได้เช่นกัน เพราะช่วยเพิ่มสมาธิให้ผู้ขับ ทำให้มีสติ ใจเย็นในการขับรถ และควรตั้งวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้อยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัย มั่นคง ไม่บดบังทัศนวิสัย และมีขนาดที่เหมาะสม เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ พวงมาลัยไหว้แม่ย่านางรถ พวงมาลัยหมายถึงบริวาร หากพวงมาลัยแห้งเหี่ยวไม่ยอมเปลี่ยน อาจทำให้บริวารหรือลูกน้อง รวมถึงลูกหลานไม่เชื่อฟัง ควบคุมยาก อีกทั้งดอกไม้ที่แห้งเหี่ยว จะทำให้รถสกปรก ทิ้งคราบ และกลายเป็นฝุ่นผงทำความสะอาดยาก ที่นั่งข้างคนขับต้องเป็นระเบียบ ที่นั่งข้างคนขับ หมายถึงความสัมพันธ์ต่อคนรอบข้าง หากไม่สะอาด วางของระเกะระกะ นอกจากจะไม่ถูกหลักฮวงจุ้ย และส่งผลต่อความสัมพันธ์ที่ไม่ดีแล้ว ยังอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ที่นั่งตอนหลังต้องเป็นระเบียบ ที่นั่งตอนหลังหมายถึงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ หากวางของระเกะระกะ นอกจากจะไม่สะดวกเมื่อมีใครจะโดยสารแล้ว ยังส่งผลให้การเดินทางไม่ราบรื่น และขาดคนคอยช่วยเหลืออีกด้วย นอกจากภายในรถสะอาดแล้ว ก็อย่าลืมทำความสะอาดภายนอกรถด้วย หมั่นล้างรถให้สะอาดอยู่เสมอ เพราะรถที่เต็มไปด้วยฝุ่น คราบเลอะต่างๆ นอกจากจะทำให้เปรอะเปื้อนเสื้อผ้าแล้ว ยังทำให้อับโชคอีกด้วย นอกจากนี้เรื่องของท่านั่งขับรถที่ถูกต้อง การมีสติตลอดการขับขี่ และการบำรุงรักษาให้อยู่ในสภาพดีอยู่เสมอ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไม่เสื่อมสภาพ จะช่วยให้การเดินทางราบรื่น และช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการใช้รถอีกด้วยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับวิธีการปรับฮวงจุ้ยภายในรถยนต์ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่ารถก็เปรียบเสมือนกับบ้าน หากว่าบ้านสะอาดเรียบร้อยดี คนในบ้านก็อยู่แล้วดีมีความสุขค่ะ รถก็เช่นกันนะคะ หากว่ารถสะอาดเรียบร้อย มันตรวจเช็คสภาพรถอยู่เสมอ รถก็จะน่านั่งนะคะ แล้วก็คนขับก็จะสามารถขับรถไปได้อย่างมีความสุขตลอดการเดินทางค่ะ แล้วกลับมาพบกับโสภิรัชญาพาหมูได้ใหม่นะคะ ทุกวันอังคารหนึ่งทุ่มทาง Facebook และ YouTube Auto Info คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่มีความเชื่อแบบเดียวกับคุณ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ